คือถ้าความม่วนซื่น เมาหลงขาดสติ บ่เห็นหยัง พวกหูหนวกตาบอด พวกใจหิน เอาวะกัน เอาไปที่บัดนี้เอางัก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 ไปหลายเนี่ย แล้วจะพาคนพ่อคนแม่มันไปยังกระดอกมันห่าวยังกระดอก ไปตามความคิดไปตามอารมณ์ยังกระดอก ตาเห็นรูปเอากายเกิดเอาแล้วเกิดปัญหาหูฟังเสียงก็เกิดปัญหา ถือกินขี้กินเหม็นหอมก็ถือปัญหา กินบ่แซ่บก็ถือปัญหา กินแซ่บก็มีปัญหา นอนบ่ดีก็ถือปัญหาเนี่ยอยู่ประตูทั้งหกนะบางทีเจรณาตัวนี้เอาแต่ละกัน เฮ็ดเอาจนมันดับก็ เฮ็ดไป มันบ่มีหรอกมันบ่มีจังได สาวมันเห็น อยู่หั่นละ นำไปนำไป นักเขานักเขามันเป็นเขาของใหญ่พ่อแม่ เอ้ยฝากกับดินจดกันปวดหลายทรมานหลาย เวลาไข้เวลาป่วย มันเศร้าบ่อาจารย์เอามันก็เศร้าบ่เศร้ามันก็ตายตายก็ตายแม่นเพียง มันเกิดได้มันก็ดับได้ตัว มันอยู่ไสล่ะผู้จักว่ามั่งมันอยู่อ่ะ มันเกิดจากไส ไอ้เวทนาตัวนี้มันเกิดจากไส นำหาเบิ่งดู นำหาตัวรู้จักว่ามันอยู่ไส มันก็อยู่จิตกับลมทันตัว จิตมันจะคิดปรุงแต่งกันจิตมันเป็นรวมแล้วมันก็คอยลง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  ลมมันก็ลงละเอียดมันก็มีมันก็ปวดมันก็เศร้าตัวมันอยู่จิต อันนี้ก็อยู่ที่จิตใจ ถ้ามันลงแล้วมันก็หยุดถ้ามันนิ่งแล้วมันก็หยุด คือจังผ่าเขาสั้นเนี่ยบัดนี้มันลงไปหันใจลงลงลงก็ลอยดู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 ปั๊บ เวลามันดับสนิทมันสิบ่ยัง ว่าปวดไป นั่งกันในคันในนั่งสามมือกับสามมืออยู่หั่นล่ะอย่าถอน คันถอนขึ้นมามานั่งอีกก็ปวดคือเก่า พอมันมีไปจำร่างความทุกข์มันอยู่ในร่างกาย คันเราถอนปั๊บไปนั่งไปมันก็ปวดคือเก่าคันนั่งตะเลิดตะเลยมือหนึ่งขึ้นหนึ่งสามขึ้นมันก็บ่ปวดเจ็ดขึ้นก็บ่ปวด ยืดถือก็ยังผ่าเขาสั้น ที่จิตมันไม่ออกจากเพราะว่ามันที่นิ่งยิ่งไง และสิ่งใดมันก็บ่เกิดอันใดก็บ่เกิดมันที่ส่งตัวอาวาอยู่ซื่อๆอยู่นิ่ง การคิดว่าฝันบ่ค่อย คุยแจ้งมันก็บ่เป็นหยัง บ่มากก็เอาลงไปตลอดมา บาดนี้เฮาเคยชนะ คันเฮาฮู้แล้วจะไปเข้าดู คันเข้าดูมันเป็นทางพรหม มันบ่เป็นทางนิพพาน ถอนออกมาพิจารณากายพิจารณาไหลออกมันพุทธตับไตใส่พุง เลือดหนังนี่สิเนื้อหนังมังใส่มาแจจารณาออก อะไรบาง เวลาพี่เห็นจันนี่มันกับมันเป็นอย่างไรมันกับว่ามีอย่าง มันก็รู้ว่าตับเป็นไหนไตเป็นไหนปอดเป็นไหนอะไรเป็นเลือดมันเป็นไงหนังเป็นไงผมเป็นไงขนเป็นไงไล่อาการทั้งสอง พอเห็นแล้วมันก็ว่าง มันว่าง มันว่างมันก็บ่อย่างมันก็อยู่ซื่อๆจิตมันก็หลุดมันก็ค่อยสบายไปว่างไปแล้วพอเห็นแล้วมันบ่เป็นของสวยงามมันก็ปล่อยว่างปล่อยว่างปล่อยว่าง มันก็ หลุดไปทันตัว จิตมันจะเป็นของหยัง มันของแต่รูปกับนามเท่านี้บ่มีของแนวอื่นเลย บ่มีหยังคำของกับของรูปของนามซื่อๆ คันผู้ให้บ่มักเด้ แม่นบ่ คันผู้งามเอาละเกิดเป็นทุกข์ นั่น แล้วอย่างมันน่ะมันเนี่ยมันก็เกิดความใคร่ความใคร่ยินดีไอ้ตัวใคร่ตัวกำหนัดมันอยู่ไสเนี่ยครับนำไปเบิ่ง มันเข้าไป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 มันสิหยุดโอ้ตัวนี้มันพาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ บาดนี้ตัวนี้ดับแล้วมันเหลืออยู่ตัวนึงบัดนี้ โตขึ้นมานี่ก็ทุกข์คือกันเด้โตพรหมวิหาร เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มาในกันเมตตาแล้วที่ทุกข์อีกได้บัดนี้ แต่ก่อนมันเกิดความโลภความโกรธความหลงความใคร่ความกำหนัดความยินดี กิเลสตัณหามันจะเกิดมาปั๊บตัวนี้เป็นผู้ก่อสร้างก็สร้างก็สร้างสร้างรูปสร้างภพ คันตัวนี้บ่มีกับบ่มี ว่าได้ก่อเลย คันตัวนี้บ่มีกับบ่มีซุมื้อนี้มันหยังพากันก่อตัว เดี๋ยวกูได้ลูกนั่นกูได้ลูกตัวนี้เอาบัดนี้ยุงเดี๋ยวบัดนี้ยุงเรียกมันล่ะ มันยุงน้ำน้ำเจ้าของตัวให้ แม่นวะ
ค่ะ
คันมันเป็นแล้วมันก่อกันมันก็ยุง ก่อศาสตร์ก่อภพ มันแหละว่าเจ้าของทุกข์เจ้าของทุกข์ทุกข์โคตรพ่อโคตรเพมันจังไงล่ะมันไปมันโง่เองอ่ะ
โง่แล้วเนาะปู่
คันตัวนี้มันบ่เกิดมันก็บ่เกิดเลย คันว่ามันบ่คันเสียงคอยมันบ่ดังบ่สะใจ
ค่ะ ตอนนั้นก็ยังหนวกอยู่ติ
นี่มันต้องเกิดตัวนี้
เว้าให้พ่อหูหนวกได้ยินค่ะ
ได้เป็นสาวมาเพิ่นอยากได้ผัว เป็นผัวมาอยากได้เมียเอาไปแย่กันมันก็แตกตัวลูก
อืม เออ
แล้ววันมันทุกข์ขึ้นมาบัดนี้หาเรื่องยาก เดี๋ยวก็ลูกอันนั้นเดี๋ยวก็ลูกอันนี้
อืม
ปั่นป่วนประสาทแตก มีหยังก็บ่ยัง เห็นไหม นั่น มันก็เป็นหยังเป็นน้ำขี้ขาตัวนี้ตัวเดียวตัวนี้ โคตรพ่อโคตรแม่ไปสิ บัดเขาว่ามากันเขาเรียกไห้ได้ปะเนี่ย
เออ
พูดหลำยังไห้น้ำเขา โอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่ ด่าผม มันแดงเด็กมาด่าเรื่องภาษาใจดิ
เพิ่นเหลียวเห็นแล้วเพิ่นก็ส่วงเนาะเฮาบ่เหลียวบ่เห็นมันก็เลยโง่อยู่ตลอด
พอแล้วมันโอ้ มันเป็นหูมันไปจังสี่ตัวนี้ เลยเศร้าไป คอยอ่อนลงอ่อนลงเฮ็ดทุกมือปฏิบัติเอาเฮ็ด ไล่เท่านี้ก็เอานั่งสมาธิ แต่ว่าไม่ขาดมือละชั่วโมงยิ่งเศร้า พออาหารพอดังนี้ เปิดเทปฟัง ทำวัด ทำวัดแล้วก็เอาสวดมนต์ พอสวดมนต์แล้วที่เบิ่งบรรยายฟังก็ฟังบ่บรรยายก็นั่ง แจ้งพอดี ตี 2ไป ฮอด6 โมงพอดีเนาะ
ครับ
เบิ่งนำเลานี่ให้ดัง
ไปเลยกันลูกพอดีนั่นจังซั่นลูกมันเกิดมาบ่ฟังความหยัง
บ่มีจังหวะจับ
ไอ้บุญ
ไปนำหลวงปู่เสา
เก่งเจ้าหัวเว้ย
จะนอนไส
เอาเรียนมาว่ามีงานก็ทุกข์วะ
ของเราคงบ่นอนแต่ตี 2 ไปห้อง
เออบัดนี้เขาบ่ทุกข์แม่ก็เลยบ่ทุกข์นำก้น
นั่นเนี่ย เอาแล้วบัดเนี่ย เอาแล้วเดี๋ยวจะอันนั้นนี่จบมาแล้วกูจะทำงานนี่หยัง
เออ แม่น
เอาเดือดร้อนได้บ่เนี่ย
ตีหนึ่งเนาะหลวงปู่
เอามีพ่อมาบ่เนี่ย
มีเท่านี้แล้วหลวงปู่
บ่มีดอก
เอามีก็ไปห้าวไป